ตอนนี้ก็บ้าน ช้างนะครับผมบ้านตากลางครับ โอ้ยใหญ่มากเลย ในระหว่างที่เดินทางไปหาเก็บเห็ดนะครับ หากับข้าวกับน้ำไปกินน้ำครับพี่น้อง
ละ5 บาท
แม่ค้านี่ก็ตั้งร้านอยู่หมองเนี่ยครับหมองเขาแสดงสร้างครับพี่น้องนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสรายงานตัวครับ
สาวน้อยค่ะ
มาครับ หลังจากที่เราไปเลาะดูเห็ดขมมาจนถึง 10 โมง 11 โมงแล้วครับผม บ่ได้พ่อดอกพ่อจูมครับพี่น้อง ก็เลยแวะมาหาเห็ดไข่หมองเก่าหมองหมานนั่นแหละครับผม พิกัดกะอำเภอท่าตูมนะครับผม จังหวัดสุรินทร์ครับผม ไปรอรับชมกันนะครับ หมานหรือไม่หมานครับผม ดอกแรกแหกหมานครับพ่อแม่พี่น้อง เข้าป่า 11 โมงครับผม
จะไปเลาะทั้งอื่น
หมดแต่ไปเลาะ ทั่วทีบทั่วแดนครับ
โอ้งาม
อุ้ยงามแห้ง
งามงาม
11 โมง
ขาวสะอาดดี
กว่า
เออสวยอย่างนี้แหละ
สวยงามแห้งพี่น้องหลัง
วันนี้ หน่อยนะ เข้าใจใช่ไหมบ่าวบัส
วันนี้ขอหน่อยนะ
เออไม่ทำให้กินหน่อยนะ
โอ้ยมาครับ จุ่มสวยๆครับไต่ไม้
เอาไม่เอาอะไรลองเหรอบ่าวบัส ปล่อยสเปอร์เรียบร้อย
ไปครับ หลุนกันต่อ
เจ้าโลเจ้าโลเห็ดรอยเจ้าของพี่น้อง
เขาปลา
ไปไกลปันใดก็มาหาคือเก่า
แม่นบ่ซะหน่อยขนาด 11 โมงได้นี่พี่น้อง
มันคือเก่า
โอ้
ขอบคุณนะคะ
ย สวยงามแห้งครับพี่น้อง สาวหน่อยจัดการเลยครับ
โอ้โห
สวยๆเลยครับใส่กระตาครับผม
โอ้ยเห็ดงามอันนี้
เห็ดปวกจิกครับ สวยๆงามๆเลยครับพี่น้อง สะสมครับ ลุ้นกันต่อครับ บ่น่าเชื่อครับพี่น้องว่ายังเหลือให้เห็นอยู่ครับ
โอ้มีแต่ดอกแข็งๆอันนี้ประทับใจมากใต้ก็สะอาดสะอ้าน
สาวหน่อยลาง่ายอีกเหมือนนี้
แล้ว
มาครับพี่น้อง เก็บกันต่อครับ เห็ดไข่ขาวครับ ครับ จุ่มเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง
ดอกนึงกับเขา
ถือว่ากำลังสวยอีกดอกหนึ่งก็เท่าครับ
วันนี้เห็ดสวยอยู่ค่ะ
นี่ครับเห็ดไข่เขียวนะครับลุ้นกันต่อครับ ออกไกลๆกันครับพี่น้อง
ลูกพี่กินเกือบหมด
เผลอบ่ได้เลย
ถนอมหน่อยแต่ก็แข็ง
แต่ก็ยังงาม
แข็งโจโลโจโลเลย
ครับใส่ตาเลยครับ
มัน
มาครับพี่น้อง ลุ้นไปน้ำกันครับอู้เห็ดงามแห้งครับพี่น้องมานี่
ยอม
เห็ดไข่เขียวสวยๆเลยครับ ใส่ตาเลยเด้อครับเด้อ หาพอดีคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเห็ดไข่เขียว เพิ่นกำลังเริ่มดันออกครับ ผลจูมหนึ่ง สวยๆหลุดไปทำกันครับ
ดีๆก็หน่อยย่างผ่านไปเนี่ยบ่เห็น
อุ้ยงามแฮง
ดูไข่ขาวทางนู้นอีกเด้อ
เดี๋ยวไปเอาไข่เขียวกันครับ มาอีกจุ่มหนึ่งงามๆพี่น้อง
ข้างไหนมันบ่เห็นเลย ไหน
นะครับ
ไม่สังเกตจริงๆไม่เห็นนะนี่เนาะ
ดอกสวยๆงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ยวันนี้จุ่มหลายโอ้ยมันมาเด้อ
มาเข้าป่ากระสายมานี่ สวัสดีวันที่29นะครับผม29มิถุนายน2568ครับผม
มันมีคน
ลิ่นรั่วนะครับพี่น้อง
อะไร
ไป
หลินรั่วเขาเถอะ
มาครับออกไกลๆกันครับไข่เห็ดไข่เขียว
งามแห้งพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้เป็นเห็ดไข่ขาวครับดอกสวยๆเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้
มาเนาะเหมือนนี้โชคดีอีหลี
เขาปลาซ้ายกันยังมันพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
เห็ดหล่อเจ้าของ
ดีนะมีจกเข้าไป
เสด็จปุ๊บเลย
โอ้สมบูรณ์
โอ้
งามนำ
สวยนะครับ
ด้วยค่ะ
ปีนให้เมืองแน่นะ งามแห้งพี่น้อง เมื่อวานได้ตรงนี้สองนะ ตรงที่เราถ่ายคลิปเมื่อวาน
คนเต็มป่าอีกแล้วพี่น้องคนเต็มป่าอีกแล้วแล้วก็บ่มีคน
วันนี้มีเฉยเลย โอ้ยงาม
สวย ลงไปเรื่อยนะ
น่าจะโดนกระแต ก็สวยอยู่เนาะ ใช้ได้
สวยเลยนี่ค่ะ
หลุนไปนำกันต่อครับ
โอ้ยพี่น้องยางจะลอยล่ะเพิ่งสิเห็นเห็ด คนกับวิ่งเวียนว่ายๆอยู่พี่น้องป่าแตกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ปลาแตก ปลาแตก
ตอนเช้าก็อุตส่าห์บ่ได้อันนั้นก็มาลอยเอาแน่ก็บ่ได้ลอย
บ่ได้ข้าวเช้าแล้วครับข้าวก็11 โมงกว่าแล้วพี่น้อง
คนหลายคือเก่า
สวยๆครับ
นี่มันจูมค่ะพี่น้อง โอ้โหสมใจอยาก บาสจะทำให้กินวะเนี่ย
เมนูอะไร
ผัดกะเพราค่ะ
นี่
อยากกินค่ะ
ครับพี่น้อง ไข่ขาวครับพี่น้อง ออกแบบลิลี่
ลิงซ่อนแอบอีกแล้ว สวยจังเลย
สวยเหมือนคนเก็บ
ดูสิเนี่ย นี่เห็ดสวยแข็งๆทั้งนั้นเลย ซับเอาต้นใหม่เขามั้ง ต้นใหม่เขาวองมั้ง คนหาเห็ด
คนเขาเอาเปลือกหาดไปเคี่ยวหมาก
เบิ่งขุดก็ขุดกันหลุมก็คมบ่ถมบ่เถิมหยังเลย ตกไปบ่แม่นขาหักเครื่องโตเลยบ่นี่ จังไดได้บ่ละบ่าวบาด
แข็งโป๊ะ
แกงปะ <laughs> โอเค
นะปกติมันได้นะ
ได้กันบ่เนาะ ได้บ่ละ ฮะ ได้บ่น่ะ ไห เพิ่งแน่ โอ้ คุณเขามาติ โอ้มันแท้ อะไรหน่อย มากับเมียกับพ่อเพิ่น
หลุนเป็นน้ำกันครับ เห็ดปวกสองดอกเนี่ยนะครับพี่น้อง นี่ค่ะเอาเสียมงัดเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะให้เห็นจะๆกันค่ะ
งัดลงลึกๆดอกแน่นๆเลยเนาะสาวหน่อยเนาะ
ถือบาบาด
พอได้ลุ่นครับ
เห็นอีกแน่ก็ โอเคอยู่ ถ้าปลูกแบบนี้เนาะ
อันนี้เป็นเห็ดปวกจิกนะครับ เพิ่นก็ออกหลายสุดกับ2ดอกนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ ดอกสวยๆเลยครับนี่ก็แดดแห้งเด้อครับเพราะว่าเขาป่าสายครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง หาเห็ดไปมามาพ้องัวครับพี่น้อง กลางป่าเลยครับ เป็นวัวป่าเด้อครับเด้อ วัวปล่อยกินตามป่า หลายตัวเลยครับ รวมๆแล้วก็บ่แม่นว่าเป็น30-40โตผลว่าครับพี่น้อง ถือว่าหลายเลยครับงัว ก็นึกว่าแต่เสียงผู้ใดย่างครับผม พอเมืองดีๆกลายเป็นวัวเลยนะครับ วัวป่า เจ้าของเพิ่นก็เลี้ยงไว้นำครับ
แล้วสิย่างหาหมู่นี้นำ
เมืองพี่น้องออกข้างทางเลยครับ
โจโดเลยขับมอเตอร์ไซค์มา
ขาวโอกโลกเลย
เอ้ ยเนาะหมานเด้คนสิหมาน
ทางที่ดีขออีกจัก10ดอกก็คือสิคืออยู่พี่น้อง
โอ้ยงามแข็งโจโดเลย
แน่นๆเลยครับ
โอ้ขอแย่ง
ไม่น่าเชื่อ
ขอแย่งแน่พี่น้องเอ้ย
หอมหอมหอม หอม ไปครับ มาครับพี่น้อง มาสรุปยอดอยู่บ้านครับผมหลังจากที่ไปหลงป่าหาเห็ดขมเห็ดยูคากัน จนว่าเครื่องมือครับพี่น้อง สุดท้ายก็มาตายป่าเก่าครับผม มาหาเห็ดไข่พอได้เห็ดกับข้าวกับน้ำครับพี่น้องก็ถือว่าหมานแกงใหญ่ๆคือเก่าครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ด 2-3 ชนิดครับไม่ว่าจะเป็นไข่ขาวไข่เขียวนะครับพร้อมกับเห็ดปวกจิกครับผม ก็ถือว่าเห็ดงามแห้งพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ แต่ละดอกแต่ละจูมเพิ่นนี่อู้สมบูรณ์แห้ง สดๆงามๆเลย ถ้าบ่ไป หาเห็ดยูคาเห็ดขมนั่นครับคือสิได้เต็มตาคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกครับสำหรับคลิปนี้ก็ ปิดคลิปไปเลยนะครับดูคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาราไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ